เอาครับ โอ้ได้ยางมาพี่น้องบาดนี้ ขึ้นแน่นอน ปีนยางขึ้นนะครับ
ผมว่ามา
ลองดู
เป็นไงครับ อากาศ
ยางประมาณข้างละ2เส้นนะครับ
เหยียบยางตัวนึงหมุนเขา แอนตัวนึงมันหมุนทั้งหน้า โอเคตัวนี้ที่สัมผัสข้างหน้าแล้วล่ะสัมผัสแล้วตัวนี้ สัมผัสแล้ว ตัวนี้ลงไปสอด สัมผัส
ฝนกำลังรินพี่น้องเอ้ย
หน้าตั้งตรงเลยล่ะนี่ ตั้งตรงเลย ปล่อยมาปล่อยมา ปล่อยมา เจ้าน่ะปล่อยเสียงพุ่น ปล่อย
เอา เอาเบิ่งกันพี่น้องบาดนี้ โอ้ฝนก็กำลังมาครับ
สองข้างหลัง
ลองดู
จำเปิ้ล
เอา ปืนมึงไงพี่น้อง ปืนบ่ โอ้ มันเหยียบอยู่พี่น้องแต่ว่าเส้นที่2นี่น่าจะดัน เอายางมารองนะครับ เอาไงถอยออก โอ้ไฮดรอลิกข้อแกบ่ค่อยอยู่ปานใดครับ บ่ออกแล้วยางบาน โอ้โหเอา ดินนี่ดูดีตะนะ ยอมใจ เอา ไปต่อเอาเบิ้งครับพี่น้อง ไป โอ้โห แน่นเอียด เอาปากกระจกมาขุดออกจักหน่อยก็ไข่อยู่เนาะ ดินมันอยาก แบบเขาเหยียบดินไม่เลยพี่น้องดินมันอยากต้านแพ็กจักหน่อยนะครับ ดินมันต้านดินมันสั้นจักหน่อยนะครับ เอา เอาไหม ไป โอ้โห ตบใส่อีก แม่กลัวแต่ด้านหลังมันจมนะครับพี่น้อง เอา โอ้โห โอ้โหด้านหลังนี่ ดมควันเลยแล้ว พี่น้อง เอา โอ้มารอบนี้
เส้นเดียวคู่ขีบ เดี๋ยว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอา
ไกลแล้วพี่น้องเอ้ย
มันสิขึ้นเลย
มันเบิดอันนั้นก่อน เบิดลิมิต ดันบ่ได้
ดันบ่ได้
ใส่แล้วร่องมือแห้งไปเรื่อย แห้งจมไปเรื่อย
ถ้าปล่อยน้ำเขาดันขึ้นมันก็เละเบิด
เอาไก่เลยพี่น้อง
ฟังฟังนี่เรื่องฟังนี่บ่ไป กูบ่ขี่รถเกี่ยวไปเอารถ ยังได้หลาย
ขี่รถเกี่ยวไปเอายางซะก่อนเนาะ
ขี่รถเกี่ยวเอาอย่างก่อนจะมาใส่
โอ้ ตายจะข้าวแล้วพี่น้องมานี่ เราไปเอายางอยู่ ใกล้ความจริงแล้ว โอ้เกือบถึงเครื่องเลยครับ
นี่แล้วไปรี่มันดิบ่เห็นไปมัน
ยังมึงวะ อาจารย์
ยังไงลงไปยังมันก็ดังว่านะจำโลโก้มากสิ มาให้ยิ้มคนบ่เอาเลย
อู้เกือบตอนนี้ดากนานิเชิดนะครับ น้ำนี่
นาตั้งนี้ผมหามาจอกเลยครับผม
สูสีแทนเครื่อง อู้ว่าแต่ดินทางล่างแข็งบ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าดินทางล่างขาดลงนี่อู้ทางล่างนี่นะครับ
โอ้วิ่
อันตราย
งเกือบหอดน้ำเลยเว้ย
นะครับ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับรอ อีกเจ้าข่าว
ถ้าดินทางล่างบ่ขาดไข่แน่นอนอาจารย์เนาะ
แต่ว่าเราก็ดินเลยโดนเติบไปเลย
แม่น คือว่าตบคันเหล็งแข็งทาง แก้ว
เดี๋ยวพวกก็อยู่
แต่ว่าภาคกลางดินอยู่นี่บ่คือภาคกลางเลยพี่น้องดินภาคกลางเป็นดินดำๆเนาะ
มันเป็นตมเลยมันเป็นตมจับตัวแต่ว่าตัวนี้มัน
ดินดูด
ดูดเนี่ยเหนียวเหนียวนึบดูดไปเลย
เกือบจำเฟรมนะครับ หมดลั่นเสยไป
แต่ว่าการดินนี่เดียวคือกันนะครับภาคกลางบ้านเฮามันดินหลายว่าไดครับ ดินนี่ซ้ำฮ้อนด่างลงนะ มันสิบ่คือกันครับ ถ้าเป็นตมมันอยู่ถอยหลังก็จูดมาไปหนาไปเดียว
อู้
อยู่กลับไปกลับมา
คันนี้ขึ้นได้บ่ปานใดแต่ว่าคันนี้ดิติ คันนี้นี่จูบคักจูบแน่เลยคันนี้
เอาเดี๋ยวพารุ่นอีกคลิปหน้าครับผม
เพชรเจริญการช่าง
ยังไงบัวเก็บเป็นรุ่นตัวในผ่านตัดเนาะ แปดตัวนี้กับเพื่อนเลยเด้
โอ้พ่อใหญ่จุดเกิดเหตุพ่อใหญ่ผ้าหมูตกแล้วมานะพี่น้อง
เราตามตกแล้วอะไรยังมันแบต
เออเวียด
มาแล้วสูดแล้วว่าลอตเตอรี่แล้วว่าเอาไว้นี้แล้วว่าแรงแล้วที่มาเอาลอตเตอรี่
บ่ เอ้าไปถ่ายที่ข้าวพี่น้อง